คิดถึง ฮักเด้อจะบอกเฮ้ย I love you อู้เรื่องนี้ ไอ้หยอไอ้หยอ
เข้าเป้าเข้าเป้า
พายเพิดเลิศพายเพิดเลิศวันนี้อันนี้ของนัด นี่นะครับเนอะเนื้อทองแดงประกายลุงเผา เพิดเลิศ อาจารย์จะต้องประทานพรไอ้ต้อมมันไอ้น่าเจอผมเมื่อแล้วผมมาเอาเตื้อ อาจารย์ต้องประทานทางมาหาอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ที่เคารพรักของกระผม ซึ่งณเวลานี้นะครับผมยังบ่เจออาจารย์พวกซึ่งผมว่าตอนนี้อาจารย์ของผมอยู่ที่ไหน แต่ทุกๆครั้งที่ผมเดินทางมาที่วัดร่องขุ่น ผมก็จะต้องมากราบอาจารย์ของผม กราบสวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพของกระผมกราบแพทย์พร้าวครับ คิดถึงคิดถึง ฮักเด้อจะบอกเฮ้ย I love you I love you
เลียแต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I love you
ญาติหมาดิ
I love you so much I love you so much
โอ้ตะ โมสั่งโอ้มัน เลีย มันเลียคิงเจ้าอย่างคิงบอกให้มาไปเดี๋ยวนี้
ฮะ ทุกอย่างที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์
คิงต้องการอะไรอย่างที่คิงมาวันนี้คิงต้องการอะไรอย่างบ่มีประโยชน์คิงไปจิมาเอาอะไรอย่างเอาอะไรอย่าง
วันนี้ มีสองงาน
เอาอะไรอย่าง
ผมผ่านไปแล้วมากันนี้จะเป็นเรื่องของไอ้ต้อมของละ นัดปีศาจวันนี้เขาจะมาอู้เรื่องนี้ ไอ้หยอไอ้หยอ
เข้าเป้าเข้าเป้า
พายเพิดเลิศพายเพิดเลิศวันนี้อันนี้ของนัด นี่นะครับเนอะเนื้อทองแดงประกายลุงเผา เพิดเลิศ อาจารย์จะต้องประทานพรไอ้ต้อมมันไอ้น่าเจอผมเมื่อแล้วผมมาเอาเตื้อ อาจารย์ต้องประทานนะผม
อ๋อนี่คือมันอะไรเนี่ย
ฮักผมอันนี้นัดฮักผม แต่ผมต้องให้อาจารย์ ประทานพี่น้องผมเนอะ โอ้ใส่หัวมึงอะใส่หัวมึงอะ รักรักรัก
พอหน้ามาเพียบเลย ผีบ้านัก
I love you so much ฮักนะครับอาจารย์หนึ่ง
ผีบ้า ผีบ้า
ความจริงวันนี้ตั้งใจจะไปดู street art ของอาจารย์เพราะว่ามีคนโตยมาพอหน้าขนาด
นั่น นั่น นั่น
ผมก็บอกว่า ผมบัสามารถคือจินตนาการผมบัสามารถไปอ่านความคิดของ
แล้วเอาปากกามาแล้วเซ็นหมุนค่าเพิ่มมันหน่อยนะ
มันต้องแบบนี้ จะบอกให้ฮักได้อย่างใหญ่อะ เขียนหน้าผากผมได้ก่อน
โอ้นี่ ของดีนี่มันจะของธรรมดานี่
พาย ประกายพายเพื่อนเลิศ โอ้นี่จะเอาขึ้นคอเนอะ ครับ โอ้นี่
มาขายห้างเรียนน่ะ
จะมาขายบังเคยขาย โอ้
เก็บไปให้ลูกไหมนะครับ
938สู938เนอะ
ต้องเก็บไปให้ลูกไหมเนาะ
ครับ ครับผม
ลูกค้าไหม
เฉพาะต้อมกระชายดำแล้ว
เก็บให้ลูกค้าไหมเนาะ
ลูก
ได้ขายอ่ะ
ได้ขายแล้วเฉพาะต้อมกระชายดำนี่
เก็บไปให้ลูก
ชอบ
ได้ขายแล้ว
โอ้ประทับต้อมเลย สุดยอดแล้วครับ มันเป็นของต้อมเท่านั้น
เรียบร้อยได้จีน่ะ
กราบขอบพระคุณครับนี่ครับต้อมกระชายดำ
ให้ต้องกระจายดำ
หมดจริงครับต้อมกระชายดำคนเดียวครับไม่ได้ขายแล้วคนนี้
ไอ้นัดปีศาจนี่ครับ นี่ครับ
ขาย
ได้ขาย
นี่ครับลุงประกายพายเพื่อนเลิศ ขอบพระคุณครับโอ้จะเอาไว้เจ้าลูกเจ้าหลานเนอะต้องมือขายสักคนนะรัก
ลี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 
รักรัก
แต่งหน้าเตะนะ
แต่งหน้าแต่ หิวเมื่อไหร่ปล่อย หิวเมื่อไหร่ปล่อย
คิดถึงครับคิดถึงอ่ะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมเกิดจะไปลุยงานต่อละขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ วันนี้นะครับเดินทางมาวัดหลงคุณ สำคัญเลยคืออะไรครับ
นี่ครับ
ขอพอครับขอพอครับขอพอครับนี่ครับอันนี้ ให้ต้อมกระชายดำอันนี้จากนายปีศาจ
นี่ครับ นี่ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยเป็นคนมอบมือ
นี่ครับต้องนี้ครับสุดยอดครับ
สุดยอดแล้ว
นี่ให้ของผมนะครับให้พี่ต้อมกระชายดำนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนายปีศาจนะครับ
นี่ครับ ให้อาจารย์เซ็นให้ด้วยครับ
เนื้อทองแดงประกายลุงพาวเพิดเลิศ
นี่ครับ
นี่
ให้ไปเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ
เก็บไว้ครับ
นี่ครับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานพี่ต้อมกระชายดำครับ
นี่ครับ อันนี้กล้าอู้ได้เลยว่ามีอันเดียวในโลกนี่ครับเก็บไว้
ห้อยคอได้ครับ
เอาเตะพอเตะพอเตะพออันนี้เป็นผ้าอันนี้อยู่เตะพอเตะพอผมขอดูกันว่า มานี่เดี๋ยวจะพอว่า
นี่ครับข้างในก็เซ็นให้ครับ
แดงประกายหลุงพาวเพิดเลิศเป็นยังไง
นี่ครับ ข้างในกล่องก็เซ็นให้ครับ
เนี่ย
ตรงนี้ครับ
วันนี้นะครับเดินทางมาวัดร่องคุณนะครับผมตามคำสั่งของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับวันนี้ต้อมกระชายดำได้ทำการรับมอบเหรียญจากอาจารย์เฉลิมชัย1เหรียญ เอาไว้พกติดเนื้อติดตัวนะครับเนาะอาจารย์ก็ทำการสลักชื่อไว้ให้ผมเลยเหรียญนี้นะครับมาจากเจ้านัดปีศาจนะครับหรือว่าเจ้านัดเชียงราย นะครับ เนื้อทองแดงประกายลุงพลาวเพิดเลิศนี่ครับ มันจะต้องใส่แบบนี้เลยตืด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 นะครับอาจารย์ทำการเซ็นให้ผมไปที่เรียบร้อยนะครับก็ เป็นสมบัติอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่อาจารย์ มอบให้กับต้อมกระชายดำเป็นการพิเศษ กราบขอบพระคุณอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ครับโอ้โห นี่ครับลุงประกายพาวเพิดเลิศ <laughs> โอ้โหเตะโอเตรียมใจรุ่นขนาดแล้ว กำลังอัพกะกำลังอัพกะกำลังอัพกะนี่ครับเนี่ยอันนี้คือ
นี่ครับ
เนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ยมันเป็นประกาย
ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับนี่ครับ
อันนี้ก็คืออาจารย์นะครับอาจารย์เปิ้ลเซ็นให้ผมเป็นการพิเศษเลยนะครับก็เอาเก็บเอาไว้ครับเป็นสมบัติ
ของใครครับของใคร
นะครับผมของนัดปีศาจครับหรือว่านัดเชียงรายอะไร
ของใครครับ
แน่นอนกันเนอะใครจะแปลงบ่อซาว่ายน้ำติดตามนะครับเนอะอะไร
เล่น ครับ
นะครับเนอะปั๊บเนอะ
นี่ครับ
นี่ครับ
วันนี้ครับ1938ครับหมายเลขครับ
เลขที่ออกนะครับ938 1938จำไว้พี่น้องเหย
1938
นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับเนอะตีได้ทำการห้ามอบเหรียญนะครับ ผมจริงนักปีศาจตั้งใจจะให้ผมเมื่อละนะครับแต่ว่าติดอยู่ที่ว่าทางท่านอาจารย์เปิ่นไป ญี่ปุ่น อาจารย์ไปญี่ปุ่นตอนนั้นนะครับผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอท่านอาจารย์ปีมาก่อนลูกญี่ปุ่นมาก่อน ครับประมาณนี้ได้แล้วนะครับ ป่ะแน่นอนป่ะ เนี่ยผมชอบขนาดเลยนี่นะ นี่ครับ ประกายหลุงพลาวเพิดเลิศ
ชื่อพระนะครับชื่อพระโคสิกาโลนะครับ
ชื่อพระตัว พระโคสีตาโลครับนี่ครับโคสีกาโล
โคสิกาโลครับ ชื่อแบบ
ครับแต่เราก็ได้แบบ
ท่านอาจารย์นะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับเนี่ยครับก็จะเป็น แฮมหนึ่งนะครับแฮมหนึ่งอย่างที่ผมคือรอบเนี้ยตั้งใจเอาขึ้นคอเลยล่ะ เพราะรอบก่อนนี่ได้องค์ใหญ่ไปหน่อยนะครับเอาปะแปะนะครับอันได้เอาขึ้นไว้บนหิ้งพระ เดี๋ยวรอบนี้นี่เอาขึ้นคอละ เดี๋ยวไปซ่อกรอบก่อน
โทรหาชัยลอนดอน
นี่ครับ นี่ครับ
ชัยลอนดอนเดี๋ยวโทรหาชัย
มาถามปแล้วไอ้ไปอยู่กับป่ะจะกรอบผมจะกรอบเนื้อใสเนี่ย
ก็ไม่ใส่ครอบเงินก็ได้ครอบน้องก็ได้
เนี่ยครับผมจะกรอบเนื้อใสเปิ้งงามดีครับ นี่นะครับ